เอาล่ะมาต่อกันที่ครอบครัววงศ์พัวพันธ์กันบ้างดีกว่าโอ้โหต้องบอกว่าลูกชายบ้านนี้หล่อจริงอะไรจริงสำหรับน้องคุณแล้วก็น้องจุนนะคะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณหน่อยบุษกรแล้วก็คุณเคนซึ่งหลายๆคนจับตามองว่าเอ๊ะจะมีการดันลูกชายเนี่ยเข้าสู่วงการบันเทิงหรือเปล่านะคะโดยคุณหน่อยบุษกรเนี่ยได้เปิดเผยผ่านบันเทิงไทยรัฐถึงวิธีการเลี้ยงลูกว่าในช่วงวัยที่เด็กๆกำลังเติบโตทั้งพ่อเคนและแม่หน่อยเนี่ยจะเน้นเรื่องการสอนเรื่องของการใช้เหตุผลเป็นหลักเพราะมองว่าเป็นเรื่องที่ควรควรให้ความสำคัญมากที่สุดส่วนใครที่ลุ้นว่าลูกชายทั้งสองจะเดินรอยตามคุณพ่อคุณแม่เข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวหรือไม่นั้นงานนี้คุณแม่หน่อยออกตัวว่าอยากจะให้ลูกๆเป็นคนตัดสินใจตามความชอบของตัวเองค่ะ
มันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวไม่ได้เป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเราต้องทำตามนี้ไม่ใช่คือถ้าเรารู้ว่าลูกลูกเราเป็นยังไงแล้วก็เรียนรู้เขาอ่ะหมายถึงตัวเราก็ต้องเรียนรู้ลูกเราด้วยส่วนใหญ่เราก็จะสอนให้เขาเรื่องเหตุผลมากกว่าให้เขาคิดเองคิดเป็นสำหรับลูกพี่ไม่ได้มองให้เขาทำงานวงการบันเทิงนะแต่ว่าก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วจะสอนให้เขารู้จักเลือกเองว่าชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็ทำแต่ต้องถามเขาว่าแล้วก็ดูพ่อเขาต้องดู storyboard ว่าอันนี้ใช้เด็กขนาดไหนลูกต้องทำขนาดไหนพี่ดูตามความเหมาะสมมากกว่า